ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอัคคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความล้ำสมัยของรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยอย่าง Honda Civic 2026-2027 รถซีดานที่ถูกพัฒนาให้มีความหรูหรา สปอร์ตและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ยกระดับมาตรฐานของรถยนต์ในคลาสเดียวกันอย่างชัดเจน เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Honda Civic 2026-2027 มาพร้อมเส้นสายตัวถังที่ถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวและเรียบหรูในเวลาเดียวกัน ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าโครเมียมแบบใหม่ ไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่มีระบบปรับแสงอัตโนมัติ ดีไซน์กันชนหน้าใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วที่ช่วยเพิ่มบุคลิกความพรีเมียมให้กับรถทั้งคัน แต่สิ่งที่ทุกคนอยากรู้และเราจะพาไปดูกันอย่างละเอียดก็คือภายในห้องโดยสาร หรือที่เราชอบเรียกกันว่า interior ห้องโดยสารของ Honda Civic 2026-2027 ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Human Centric Design หรือการออกแบบที่เน้นผู้ขับขี่และผู้โดยสารเป็นศูนย์กลาง วัสดุภายในใช้เกรดพรีเมียมมากขึ้น ทั้งหนังแท้และหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง พื้นผิวแดชบอร์ดถูกบุด้วยวัสดุนุ่มมือ เพิ่มสัมผัสที่หรูหราและสบายตา ภายในยังมาพร้อมระบบไฟ ambient light ปรับสีได้มากกว่า 60 เฉดช่วยสร้างบรรยากาศให้ห้องโดยสารดูมีชีวิตชีวามากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนที่ไฟสามารถเปลี่ยนโทนสีให้เข้ากับอารมณ์ของผู้ขับขี่ได้อย่างลงตัว เบาะนั่งด้านหน้าออกแบบใหม่ให้โอบรับสรีระมากขึ้น มาพร้อมระบบปรับไฟฟ้า 10 ทิศทางพร้อมฟังก์ชันระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะในตัว ส่วนเบาะหลัง Honda Civic รุ่นใหม่นี้ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลย พื้นที่วางขากว้างขวางมากขึ้นจากการขยายฐานล้อ พร้อมพนักพิงที่สามารถปรับเอนได้เล็กน้อยเพื่อความสบายของผู้โดยสารตอนหลัง นอกจากนี้ยังมีที่วางแขนตรงกลาง พร้อมช่องเสียบชาร์จ USB Type C 2 พอร์ตสำหรับผู้โดยสารด้านหลังโดยเฉพาะ หลายคนอาจสงสัยว่ารถซีดานอย่าง Civic จะมี Bedroom หรือห้องนอน ได้อย่างไร Honda Civic 2026-2027 ถูกออกแบบให้เบาะหลังสามารถพับราบได้เกือบ 180 องศาเมื่อพับรวมกับเบาะหน้าแล้วว่าจะเกิดพื้นที่ราบยาวต่อเนื่องกัน สามารถใช้เป็นพื้นที่เอนนอนระหว่างการเดินทางไกลได้แบบสบายๆ โดยเฉพาะถ้าเพิ่มหมอนหรือที่นอนแบบพกพาเข้าไป จะกลายเป็นมุมพักผ่อนเล็กๆ ในรถได้อย่างดีเลยทีเดียวระบบปรับอากาศแบบแยกโซนยังช่วยให้คงอุณหภูมิที่สบายแม้จะนอนพักในรถ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจและถือว่า Honda ทำได้เหนือคู่แข่งคือเรื่อง Bathroom Concept หรือระบบทำความสะอาดและดูแลตัวเองภายในรถ ถึงแม้ Civic จะไม่มีห้องน้ำจริงๆ เหมือนรถบ้านแต่รุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบกรองอากาศ PM 2.5 และตัวกรองกลิ่นแบบ Active Carbon ที่ช่วยให้ภายในรถมีกลิ่นหอมสะอาดตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของแบบลับใต้คอนโซลที่สามารถเก็บอุปกรณ์ดูแลตัวเอง เช่นผ้าเย็นน้ำหอมหรือกระดาษเปียกได้อย่างเป็นระเบียบ ถือว่าเป็นแนวคิดใหม่ที่เน้นความสะดวกสบายของผู้ใช้จริง และถ้าพูดถึง Driver Room หรือพื้นที่ของผู้ขับขี่ Civic 2026-2027 ถือว่าพัฒนาไปอีกขั้นพวงมาลัยแบบใหม่จับถนัดมือปรับได้4ทิศทางมาพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันครบครัน จอแสดงผลหลังพวงมาลัยแบบดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วที่สามารถปรับโหมดการแสดงผลได้ตามใจ ทั้งโหมดสปอร์ตโหมดคลาสสิกและโหมดมินิมอลเพื่อความสบายตาในเวลากลางคืน ตรงกลางแดชบอร์ดติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 12.9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose ที่ให้เสียงรอบทิศทางถึง 12 ลำโพงเรียกได้ว่าไม่ว่าจะฟังเพลงหรือดูหนังในรถ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องโฮมเธียเตอร์ส่วนตัวเลยทีเดียว อีกอย่างที่ต้องพูดถึงคือระบบขับเคลื่อนใหม่ของ Civic 2026-2027 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริด e:HEV รุ่นล่าสุดที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมัน ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 7.6 วินาทีพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ eCVT ที่ทำงานนุ่มนวลและเงียบมากระบบขับขี่มีให้เลือก 3 โหมดคือ Eco Normal และ Sport สามารถเลือกตามสไตล์การขับของแต่ละคน ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดเด่นที่ Honda ให้ความสำคัญมาก Civic ใหม่มาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่รวมฟีเจอร์อัจฉริยะอย่างระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ในส่วนของความสะดวกสบายอื่นๆ Civic 2026 ยังมีระบบชาร์จไร้สายความสามารถในการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA และระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงระบบตรวจจับอุณหภูมิและคุณภาพอากาศภายในห้องโดยสารอัตโนมัติ พูดถึงรายละเอียดทั้งหมดแล้ว Honda Civic 2026-2027 ถือว่าเป็นรถที่ผสมผสานระหว่างความสปอร์ต ความหรูหราและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งคนที่ต้องการรถขับสนุกในเมือง และคนที่ต้องเดินทางไกลบ่อยๆ เพราะมีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนก่อน Civic 2026 ดูทันสมัยกว่าเดิมมากทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและวัสดุที่ใช้ภายในรถรวมถึงระบบความปลอดภัยที่ครบครันทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดา แต่เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนยุคใหม่อย่างแท้จริง และสำหรับใครที่ชื่นชอบการขับขี่แบบมีสไตล์ Civic รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมระบบควบคุมช่วงล่างใหม่ที่ทำให้เข้าโค้งได้มั่นใจยิ่งขึ้น เสียงรบกวนภายในห้องโดยสารลดลงมากด้วยระบบฉนวนกันเสียงที่ดีกว่าเดิม ทำให้การเดินทางทุกครั้งรู้สึกเงียบ นุ่มนวลและผ่อนคลาย ถ้าพูดถึงเรื่องราคาคาดการณ์ของ Honda Civic 2026-2027 ในตลาดไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 1,100,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะ 1,400,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและระบบขับเคลื่อนที่เลือก แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ความหรูเทคโนโลยีและความปลอดภัยถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถระดับนี้ โดยรวมแล้ว Honda Civic 2026-2027 คือรถที่ไม่ได้แค่ขับดีแต่ยังให้ประสบการณ์ภายในที่ครบทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นห้องโดยสารที่หรูหราเหมือนห้องพัก ห้องนอนที่ปรับใช้งานได้จริง หรือพื้นที่คนขับที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค ทุกส่วนถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้รู้สึกสบายและปลอดภัยที่สุด และนี่คือรีวิวเต็มๆของ Honda Civic 2026-2027 จากช่องอัคคารีวิว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันอีกในเร็วๆนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ